ทหารนะครับนาวิกโยธินนักรบพิเศษนาวิกโยธินนะครับจะมาทำการแสดงให้น้องๆทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับใครอยากชมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย
ตั้นตั้นมานี่เร็ว ตั้นมานี่ ตั้นไม่ต้องกลัวมานี่ ตั้นมานี่เร็วเดี๋ยวตก
มามีเต้นเป็นใช่ไหม มามีพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะมาเต้นประกอบเพลงนะครับผู้ที่จะเต้นน้องๆชอบอะไรก็ปรบมือตามไปด้วย
ตั้นมาหาครูมา มาหา
ฟังทั้งหมดมันมีท่าเตรียม สามสี่ มะมี่ มะมี่มะมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมะมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากตัวไป เอาไม้แย่รู แสบๆ มันก็ปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครออกได้เชียวออกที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 